สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชดออกอากาศทาง FM 105 ตชดจังหวัดยโสธร พันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนาติการ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกันมอบความสำคัญให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยดำเนินรายการนะขอรับ เสียงตชดตำรวจป่าผู้ภักดีนักรบตำรวจเฮาก็มีเรื่องราวดีมีสาระมาฝากตอนพี่น้องอีกเช่นเคย 5 ช่วงรายการสำคัญ 1 ภาพเก่าเล่าความหลัง 2 เสียงชายแดน เสียงธรรมตำรวจป่า 3 ตระเวนข่าวชาวตชด 4 ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทย และก็มาถึงช่วงที่5ครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตาม Facebook เสียงชายแดนตำรวจป่า เสียงชายแดนแฟนเพจทาง Facebook นะครับเรามีข่าวใหม่ให้ทุกวัน ไปที่เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ นี่กามาหยิบภาพเก่าเล่าความหลังมื้อนี้ก็เป็นเรื่องของจังหวัดอุบลราชธานี ที่บอกว่า เริ่มจากสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ครับ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ดินแดนนั้นเป็นที่ตั้งเมืองอุบลราชธานี และก็จังหวัดใกล้เคียงนี่แหละครับก็มีกลุ่มชน มาตั้งหลักปักแหล่งอยู่นานล่ะ บ่อนมา จังหวัดอุบลนี่มาใหม่ มีชนพื้นเมืองมาอยู่ก่อนแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เป็นพวกที่สืบเสื้อสายมาจากขอมหรือที่เอิ่นกันว่าพวกข่าพวกซวยพวกกวย ในราวพุทธศตวรรษที่ 20 ได้เกิดการแย่งชิงราชสมบัติ กรุงศรีสัตนาคณหุตหรือว่าเวียงจันทน์นะครับไพร่พลจากนั้นก็ยกข้ามโขงมา ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้างอยู่ที่ จังหวัดอำนาจเจริญ ฝั่งนี้ใช่หมดเลยแหละครับเรื่อยมาจนถึงอุบลราชธานี ต่อมาก็มาถึงปี 2310 ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2310 ขณะที่กรุงศรีอยุธยากำลังจะเสียแก่พม่านั้นได้เกิดสงครามกลางเมืองเพื่อแย่งชิงราชสมบัติในกรุงศรีสัตนาคณหต อีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้เพราะพระเจ้าหล่อผู้ครองกรุงศรีสัตนาคณหตถึงแก่กรรม โดยไม่มีโอรสสืบราชสมบัติ แสนท้าวพระยานาว นายตา จึงพร้อมใจกันอัญเชิญกุมารองค์หนึ่ง ในจำนวนสององค์ที่สืบเชื้อสายจากพระเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหต องค์ก่อนและได้หลบหนีภัยการเมืองมาอยู่กับนายวอนายตาเมื่อคราวพระเจ้าองค์หล่อ ยกกำลังกองทัพมาจับพญาแสนเมืองฆ่าเสีย เมื่อพ.ศ. 2275 จึงพร้อมใจกันอัญเชิญกุมารองค์หนึ่งขึ้นครองกรุงศรีสัตนาคณหตทรงพระนามว่าพระเจ้าสิริบุญสาร เมื่อพระเจ้าสิริบุญสารครองกรุงศรีสัตนาคณหุต พระองค์ทรงแต่งตั้งราชกุมารพระอนุชาเป็นพระมหาอุปราชพร้อมทั้งทรงแต่งตั้งนายวอนายตาเป็นเสนาบดี ให้มีบรรดาศักดิ์เป็นพระ เป็นผลให้พระวอพระตาเกิดความโทมนัสเป็นยิ่งนัก โดยไม่ได้เป็นพระมหาอุปราชดังประสงค์ ดังนั้นพระวอพระตา จึงอพยพครอบครัวไพร่พลจากกรุงศรีสัตนาคณหุตข้ามแม่น้ำโขงมาทางฟากตะวันตก ตั้งหลักแหล่งอยู่ที่ เมืองหนองบัวลำพู ดำเนินการปรับสภาพเมืองใหม่ สร้างค่ายประตูหอรบให้แข็งแรงเปลี่ยนนามเมืองใหม่ว่าเมืองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานหรือที่ปรากฏในเอกสารบางแห่งว่า เมืองจำปานครขวางกาบแก้วบัวบาน พระเจ้าสิริบุญสารทรงทราบการสร้างเมืองใหม่ของพระวอพระตาพระองค์เข้าพระทัยว่าการที่พระวอพระตาปรับปรุงสร้างเมืองก็เพราะจะคิดการศึกต่อพระองค์ จึงทรงให้แสนเท้าพระยาไปห้ามปรามพระวอพระตาไว้ทั้งสอง ก็ไม่รับฟัง พระเจ้าสิริบุญสารทรงมีรับสั่งให้ยกกองทัพไปปราบปราม ทั้งสองฝ่ายสู้รบกันอยู่เป็นเวลานานถึง3 ปีก็ไม่สามารถเอาชนะกันได้พระวอพระตาเห็นว่ากำลังของฝ่ายตนมีน้อย คงจะต้านทานไม่ได้ในที่สุดจึงได้แต่งเครื่องราชบรรณาการไปอ่อนน้อมต่อ พร้อมทั้งขอกำลังกองทัพมาช่วยศึกที่เกิดขึ้นแต่เมื่อทัพพม่ายกมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไว้พรุ่งนี้นะครับมาตามต่อประวัติจังหวัดอุบลราชธานีนะขอรับ มาถึงช่วงที่2เสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่าเขาก็มีข้อคิดสะกิดใจมาฝากตอนพี่น้องอีกเช่นเคย มื้อนี้ก็บอกว่าแบกก็ทุกวางก็ได้สุข แบกก็ได้ทุกวางก็ได้สุข อย่าไปเสียใจกับการเลิกลา เพราะแปลได้ว่าเรากำลังเสียเวลาให้กับคนที่ไม่ได้รักเราแล้ว โอ้อันนี้ชัดเจนเลยนะครับเพราะแปลได้ว่าเรากำลังเสียเวลาให้กับคนที่ไม่ได้รักเราแล้ว อย่าไปเสียใจกับการเลิกลานะครับแบกไว้ก็ทุกข์วางไว้ก็ได้สุข ไม่มีใครรักก็หันมารักตัวเองก็ได้มาคนเดียวไม่ใช่หรือไปคนเดียว ไม่มีอะไรเป็นของของใคร แม้แต่ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา สิ่งอื่นคนอื่น จะเป็นของเราไปได้อย่างไร ความรัก จะมีค่ามากเมื่ออยู่ถูกที่ถูกเวลา อดีตคือสิ่งที่ต้องทิ้งแหละครับท่าน ปัจจุบันคือสิ่งที่ต้องทำ อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อย่าไปกังวลเลย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ จะเห็นอะไร จะได้ทำอะไร หรือจะไม่ได้ตื่นขึ้นมา อย่าไปกลัวครับ อนาคต ยังมาไม่ถึงเราอย่าไปกังวลเลย ท้องฟ้ายังไม่เหมือนกันสักวัน อากาศก็แปรปรวนได้ตลอดเวลา นับประสาอะไร กับใจคนที่เปลี่ยนได้ทุกนาที ชีวิตจะพังหรือไม่ ชีวิตจะดีหรือไม่ ก็อยู่ที่ ทำวันนี้ให้ดีเท่านั้น ถ้าวันนี้ดี ก็ไม่ต้องกังวล ถึงผลของวันพรุ่งนี้ ยังไงก็ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าวันนี้ดีพรุ่งนี้ก็ต้องดีนะครับ ขอให้มีความสุขกับการทำงาน ขอให้มีความสุขกับการเริ่มชีวิตใหม่ในปีใหม่นะครับ มาถึงเรื่องนี้บอกว่าการถือทิฏฐิ คือการเสียโอกาสนะครับ การถือทิฏฐิ คือความโกรธแค้น ไม่เคยนำพาซึ่งความสงบสุขมาให้ใครเลย หากคนที่เราโกรธหรือมีทิฏฐินั้น จากเราไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยที่ยังไม่ได้พูดคุยกันเลย ไม่ได้ทำความเข้าใจกันเลย ความเสียใจกับสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ทำให้ถูกต้อง ก็ทำไม่ได้อีกแล้ว นั่นก็ยังคงค้างคาและก็อยู่ในใจเราตลอดไป อย่าไปถือทิฏฐิเลยครับ อย่าไปโกรธคนนั้น อย่าไปโกรธคนนี้ อย่าไปบอกว่าโอ้ยไม่ไปเผาผี อะไรทำนองนี้นะครับ ตัดญาติขาดมิตร อันนั้นคือทิฏฐิแหละ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้อยู่แล้ว เขาจากเราไปแล้ว สิ่งที่เราถือทิฏฐินั้นมันก็จะคาใจเราอยู่ตลอดเวลา มีเวลาก็ไปพูดคุย มีเวลาก็ไป ยอมนะครับ มีเวลาก็ไปสรรเสริญ มีเวลาก็ไปบอกกล่าวไปสวัสดีไปขอโทษกันก็ได้ แล้วเราจะไม่ได้ค้างคาใจ เมื่อจากกันไปแล้วก็จะได้มีความสุขทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ไปและผู้อยู่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็บอกว่าอ่อนน้อมไม่ใช่อ่อนแอ เอกลักษณ์ที่ดีงามของคนไทยก็คือการแสดงตนด้วยกริยาอ่อนน้อมถ่อมตนต่อบุคคลที่เราพบเจอ เป็นเสน่ห์นะครับ เป็นเสน่ห์ เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนที่ได้พบเห็นมีความเมตตา มีความเอ็นดู อยากคบหาสมาคมด้วย ไม่ใช่ว่าจะเป็นการแสดงออกที่ทำให้เราดูเป็นคนอ่อนแอหรอกครับ ความอ่อนน้อมไม่ใช่อ่อนแอนะครับ กรุณาแยกแยะให้ดี ไปเจอคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะครับบางคนไม่รู้จักนะครับอยู่ท้ายบ้านหัวบ้าน คุ้มวัดคุ้มโรงเรียนไม่เคยเจอกันสักทีก็เลยไม่ยกมือสวัสดีไม่อ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้ก็ไม่ได้แล้วครับ ให้ท่านถือเสียว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เป็นการสร้างเสน่ห์ ท่านสร้างเสน่ห์ได้ด้วยสิ่งนี้ด้วยกิริยามารยาทอันอ่อนน้อม คนที่ได้รับไหว้หรือว่าได้เห็นเราไหว้เขาก็เอ็นดู อยากคบค้าสมาคมอยากพูดอยากคุย ไม่ใช่ว่าไม่รู้จัก ไม่ต้องยกมือไหว้ยกมือไหว้เขาทำไม ไม่รู้จักเขา นะครับอันนี้ผมก็ได้ เคยได้ยินบ่อยนะครับ เคยได้ยินบ่อยมาก เกี่ยวกับคำนี้นะฮะไปประชุมไปสัมมนาไปเจอผู้คนมากมาย เพื่อนฝูงสนุกสนานคนเฒ่าคนแก่รุ่นพี่รุ่นน้องแต่ก็มีหลายคนนะครับที่ไม่ยกมือไหว้ ก็มีโอกาสได้ถามเขาอยู่ ก็บอกว่าเอาใจไหว้ทำไมล่ะเราไม่รู้จักเขา <laughs> ก็มาในสมาคมเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเราก็แสดงออกได้นะครับสร้างเสน่ห์ด้วยการยกมือไหว้นะขอรับ ช่วงที่3จากทางรายการเสียงชายแดน เป็นรายการประชาสัมพันธ์หน่วยงานจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสำนักงานใหญ่พญาไทกรุงเทพ มอบหมายให้กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมาดำเนินรายการที่นี่สถานีวิทยุตำรวจตระเวนชายแดน FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องโควิด ช่วงตระเวนข่าวชาวตชด.พี่น้องชาวตชด.วันนี้จะพาไปเรียนรู้โควิดต่อเนื่อง ความน่ากลัวของโควิดรอบ2นี่มันอยู่ที่ตรงไหน ทำไมคน ตื่นเต้นคนกลัวกันมากเลยในระยะนี้นะครับ มีความซับซ้อนของการแพร่กระจายเชื้อไวรัส ครั้งนี้มันรวดเร็วกว่าเดิม สาเหตุมาจากผู้ป่วย จะเป็นคนกลุ่มวัยทำงาน เขาก็ กลุ่มวัยทำงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่อาการยังไม่ออกยังไม่แสดงตัว ก็อยู่ตามชุมชนต่างๆชุมชนเมืองชุมชนรอบเมือง บ้านนอกบ้านนามีเบิดครับคนใส่แรงงาน นี่แหละครับคนกลุ่มนี้แหละ ทำให้สถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันมันสูงครับ แม้ว่าในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา นะครับ องค์การอนามัยโลกต้องประกาศยกย่องชื่นชม และก็ให้นำวิธีการของประเทศไทยไปเป็นแบบอย่างให้กับประเทศอื่นด้วยซ้ำไป แต่ณวันนี้นะครับ มีผู้ป่วยเพิ่มทุกวัน แต่ด้วยกลางเดือนธันวาคม 2563 เหตุการณ์กลับพลิกผันนะคนไทยต้องเผชิญกับโรคระบาดรอบใหม่ เริ่มจากตลาดกุ้งสมุทรสาครนะครับ ตลาดกลางกุ้งที่ตลาดแห่งนี้นะครับ มีกุ้งที่ไหนที่ไหนก็มารวมกันที่นี่เขาเรียกว่าตลาดกลาง ขายอะไรขายกุ้งนะครับ อยู่ที่ไหน อยู่ที่สมุทรสาคร ที่ตรงนี้นะครับเป็นศูนย์กลาง มีต้นเหตุมาจากการจ้างงาน จ้างแรงงานต่างด้าว แรงงานเหล่านี้เขาก็ลักลอบเข้าเมืองมา ไม่ผ่านระบบการตรวจโควิดด้วยซ้ำ และก็กักตัว ไม่มีการกักตัวตามที่ทางการกำหนดไว้ ระบาดใหญ่ในกลุ่มของแรงงานต่างด้าวในเมืองไทย ส่วนใหญ่เป็นแรงงานที่เกี่ยวกับการประมงครับทีนี้ คนที่มาทำงานก็มักจะอาศัยอยู่หอพักร่วมกัน อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะแออัด แน่น กลายเป็นจุดกระจายติดเชื้อขยายออกไปไม่ต่ำกว่า 54 จังหวัด ณ วันนี้ ทำให้รัฐบาลประกาศยาแรง คุมเข้มสูงสุดในเขตกำหนด เป็นเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็มี นี่แหละครับคือที่ไปที่มา เรื่องนี้คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ก็บอกว่าปัจจัยตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรวดเร็ว เป็นไปตามธรรมชาติของการระบาดซ้ำ สังเกตได้จากบทเรียน 75 ประเทศทั่วโลก ที่ประสบปัญหาระบาดรอบใหม่ หรือว่ารอบ2นี่แหละ 88% มักจะมีผู้ติดเชื้ออย่างรวดเร็วและก็รุนแรงมากกว่าเดิม ส่วนการควบคุมก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน เข้าไปถึงยากระงับได้ยากอีก แต่มีประเทศเกิดระบาดซ้ำมีการจัดควบคุมได้ดีเพียง 12% เท่านั้น ทำให้การแพร่กระจายซ้ำไม่รุนแรงมาก หรืออัตราการระบาดก็ต่ำ จึงเป็นเหตุให้สถานการณ์ระลอกใหม่ในไทยนี่นะครับ มีแนวโน้มหนักรุนแรงมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว บางประเทศก็ควบคุมได้ดี บางประเทศก็ควบคุมไม่ได้ ปัจจัยระบาดรุนแรงมันมาจากไหนครับ มันก็มีตัวเสริมเนี่ยมีตัวส่ง ในการช่วยในการกระจายอย่างรวดเร็วก็คือ 1 ครับ เรื่องของเชื้อกลายพันธุ์ ในต้นปี 2563 นี่มีจุดเริ่มต้นจากไวรัสอู่ฮั่น ระบาดทั่วโลก ก่อนจะกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ G สามารถแพร่กระจายได้ง่ายขึ้น เพราะผู้ป่วยจะมีปริมาณเชื้ออยู่ในช่องปาก หรือในช่องจมูกค่อนข้างมากเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นช่องทางหายใจ มีผลต่อการแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่นนะครับ นี่แหละครับคือสายพันธุ์ไวรัสสายพันธุ์ G นะครับ ที่เข้ามาระบาดอยู่ในขณะนี้ การอย่าตกนะครับ การอย่าตก ไปไหนก็ต้องให้ระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับขอให้ปลอดภัยทุกคน มาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่ง วันนี้ก็ยังไปดูเรื่องราวของโควิดในต่างจังหวัด จังหวัดสกลนครผวาผัวเมียแอบพา8แรงงานต่างด้าวมาจากระยอง ดอดเข้าจังหวัดสกลนครเจ้าหน้าที่รุดตรวจสอบพบมีใบอนุญาตถูกต้อง จับตรวจโควิดกักตัว 14 วันนะครับ นายวีระ ฤกษ์วานิชกุล นายอำเภอเมืองสกลนครพร้อมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสกลนครเข้าตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านลาดกระเชอตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร หลังรับแจ้งจากกำนันตำบลห้วยยางว่า มีแรงงานต่างด้าวเดินทางเข้ามาในพื้นที่พำนักอยู่บ้านหลังดังกล่าว จากการตรวจสอบพบแรงงานต่างด้าวจำนวน8คนเป็นชาย5เป็นผู้หญิง3อยู่ภายในบ้าน เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดนะครับทำการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า เป็นแรงงานชาวกัมพูชา เดินทางจากจังหวัดระยองมาถึงจังหวัดสกลนครเวลาประมาณ 20 นาฬิกา เพื่อมาทำงานก่อสร้างในพื้นที่โดยมีสองสามีภรรยาเจ้าของบ้านเป็นนายหน้าพาเข้ามา โดยทั้งหมดมีใบอนุญาตทำงานถูกต้องตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจเชื้อ แรงงานชาวกัมพูชาทั้งหมด และสามีภรรยาเจ้าของบ้านด้วยรวม10 คน ก่อนจะนำมากักตัวที่กองร้อยอส.จังหวัดสกลนคร เนื่องจากชาวบ้านไม่ยินยอมให้อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ทางด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ได้ดำเนินการตรวจคัดกรองในเบื้องต้นทุกคนก็มีอาการเป็นปกติ รวมทั้งซักประวัติและก็เก็บตัวอย่างทั้ง10 คน ส่งตรวจโรงพยาบาลศูนย์ที่จังหวัดสกลนครพร้อมมอบหมายให้นายขนองกุลาสาผู้ใหญ่บ้าน บ้านลาดกระเชอ หมู่ที่ 12 ตำบลห้วยยางไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจตาดโตนอำเภอห้วยยางดำเนินคดีฐานฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดสกลนคร เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโควิดที่ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าออกในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ทุกกรณี นี่ก็มีความผิดแล้วครับท่านดูดีๆนะครับดูประกาศดีๆถ้าไม่รู้ก็ถาม ก่อนที่จะลงมือใดๆนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ก็ใช่ว่าจะมีเฉพาะแถวบ้านเรานะครับ ไปภาคเหนือก็มี แถวแม่สาย ทหารกองกำลังผาเมืองจับหนุ่มไทยแอบมุดชายแดนที่อำเภอแม่สาย เข้ามา มุดเข้ามา เรียกเข้ามาตรวจค้นพบไอพบว่ามีน้ำมูกมีไข้สูง จึงคุมตัวไปที่โรงพยาบาลแม่สายตรวจโควิดรับสารภาพทำงานบ่อนตึกแดง พอไม่สบายเจ้านายก็เลยหิ้วมาส่งที่ชายแดน ชุดปฏิบัติการ103เฉพาะกิจหมวด3กองกำลังผาเมืองออกลาดตระเวน เรียบชายแดนริมแม่น้ำสาย ไปถึงบริเวณท่าข้ามเวียงหอมบ้านเวียงหอม พบนายพีรวิทย์แซ่จือสัญชาติไทยอายุ 23 ปีชาวบ้านตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดินข้ามแม่น้ำเข้ามาฝั่งไทย จึงเรียกให้หยุดและเข้าตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ขอประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอแม่สายเข้ามาตรวจ พบว่ามีการไอมีน้ำมูกมีเสมหะวัดไข้สูงถึง 37.3 จึงควบคุมตัวนะครับไปส่งที่โรงพยาบาล เข้าไปหาตรวจเชื้อโควิดอีกต่อไปกักตัวในพื้นที่ไว้ก่อนเพื่อรอการตรวจสอบนี่แหละครับ ถ้าเข้ามาอย่างไรนะครับเราท่านก็ รับฟังข่าวเพื่อเป็น แบบอย่าง ว่าเขาจัดการกับคนต่างด้าวอย่างไรบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเป็นคนต่างด้าวเฉพาะบ้านเรานะบ้านเขาที่ข้ามไปข้ามมาบ้านเราที่ข้ามไปข้ามมา มีเชื้อมีไข้มีไอมีหวัดก็ต้องระวังตัวให้ดีรีบบอกให้หมดนะครับเราจะได้ช่วยกันรักษานะขอรับ มาถึงช่วงสุดท้ายจากทางรายการเสียงชายแดนพาพี่น้องไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้สิพาไปปลูกข่านะครับ ทางภาษาตลาดเขาจะเอิ้นข่าเหลืองบ้านเฮากะข่าโดยทั่วไปนี่แหละครับ เอามาแจ่วเอามาต้มนี่ละ ข่าใส่ต้มไก่เฮานี่แหละครับผม การปลูกข่าพืชเศรษฐกิจที่น่าลงทุนมากนะครับ ปลูกง่ายรายได้ดี 5-8 หมื่นบาทต่อไร่เลยทีเดียว ข่านี้ก็นับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ และก็เป็นพืชคู่ครัวของคนไทยทุกภาคเลย เฮ็ดงานเฮ็ดการ มีการเฮ็ดอาหารต้องมีข่าว่าซั่นไหมครับ การประกอบอาหารต่างๆต้องมีข่าอยู่แล้ว เพราะข่าเป็นพืชเครื่องเทศที่ ใช้ปรุงแต่งกลิ่นและก็รสชาติของอาหารให้อร่อย น่าทาน ข่าจึงเป็นส่วนประกอบ ในอาหารหลากหลายชนิด นอกจากแต่งเติมรสชาติความอร่อยแล้วข่ายังมีสรรพคุณในการช่วยขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับเสมหะขับเหงื่อได้อีกด้วย หลายพื้นที่จึงมีการปลูกข่าเพื่อป้อนตลาด ตามที่มีความต้องการสูง พืชที่ผู้บริโภคต้องการสูงแล้วข่ายังมีข้อดีก็ตรงที่ปลูกและก็ดูแลง่ายนั่นเอง บ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยเลยครับผม ไปดูคุณราชพฤกษ์ บอกว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่สนใจในการปลูกข่า ด้วยความที่เป็นพืชชนิดเดียวนะครับที่ปลูกง่าย ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย ซึ่งตัวเขาเองก็ทำฟาร์มเลี้ยงกบอยู่แล้ว เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเป็นหลักอยู่แล้ว ซึ่งทั้งกบและปลาก็เป็นกิจกรรมหลัก แต่ตอนนี้ก็มาทุ่มเทให้กับการปลูกข่า ไม่เลือกที่จะปลูกข่า คุณราชพฤกษ์ก็บอกว่าตามที่ไปส่งลูกกบเนี่ยก็จะไปเห็นหลายๆที่แหละครับ ก็ได้ตระเวนดูแปลงการปลูกจริง ทั้งจังหวัดระนองจังหวัดนครราชสีมาทั้งสมุทรปราการ ก็ได้ผลผลิตดี ก็เลยตัดสินใจ หาพันธุ์มาปลูกในพื้นที่มากกว่า50ไร่ในเขตของฟาร์มตัวเอง คุณราชพฤกษ์ก็บอกว่าข่านั้นมันมีหลายชนิดนะมีทั้งข่าแดงข่าหยวกข่าเหลือง ซึ่งในบรรดาข่าทั้งหมดนะครับข่าเหลืองน่าสนใจ ตรงที่ ข่านี้อร่อยสีเหลืองสวย เมื่อทำเครื่องแกงก็จะได้สีสวยกลิ่นแรงหอมไม่มีเสี้ยน จึงทำให้ข่าเหลืองเป็นที่นิยมของผู้บริโภคโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานและภาคใต้ ตลาดมีความต้องการสูงมีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับเรียกว่าขายดี ตนเองก็เลยตัดสินใจที่จะปลูกข่าเหลือง งานแรกที่ต้องทำก็คือหาพันธุ์ข่า ซึ่งพื้นที่ปลูก1ไร่ก็จะใช้พันธุ์ข่าประมาณ500กิโลกรัม ราคาต้นพันธุ์ข่ากิโลกรัมละ30บาท ก็เท่ากับว่าต้นทุนก็สูงนิดหนึ่งนะครับ 1,500 บาทต่อไร่ นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่หลายๆคนส่วนใหญ่บอกว่าโอ้โหมันลงทุนสูงก็เลยไม่อยากปลูก เพราะต้องลงทุนค่าพันธุ์นะครับ เมื่อตัดสินใจแล้วนะครับ ก็เริ่มเลย ถ้าลงทุน 50 ไร่ครั้งเดียวนะครับ ต้องใช้ข่าทั้งหมด 25,000 กิโลกรัม โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็เยอะนะครับ ค่อยๆทำไป จากเล็กไปหามาก ซื้อพันธุ์มาทีละน้อยทีละน้อยไปนะครับ พันธุ์ข่าที่ดีควรจะอายุ 8 เดือนขึ้นไป จึงจะเป็นต้นข่าแก่เหมาะสำหรับการทำพันธุ์ การปลูกก็ปลูกโดยทั่วไปนี่แหละครับ ระยะห่างก็ 70 คูณ 70 1 หลุม หลุมก็จะปลูก 2 ต้นหรือ 2 แง่ง การให้น้ำก็จะปล่อยเข้าร่องไปเลย อาทิตย์ละครั้ง ส่วนการให้ปุ๋ยก็เดือนละครั้ง โดยใช้ปุ๋ยยูเรียบ้าง ถัดมาก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ ถ้าใครมีแกลบดำมีแกลบขาวมีขี้วัวขี้ควายก็ใส่เข้าไปครับผม ถ้าจะเร่งหัวให้ใหญ่ ก็ใช้สูตร 0060 นะครับ อัตราปุ๋ย 1 กระสอบต่อ 1 ไร่ก็โดยประมาณครับผม ถ้าจะเร่ง ถ้าไม่เร่งก็ปล่อยธรรมชาติ การขุดข่าขายก็จะเริ่มได้เดือนที่ 6 ปลูกมาได้ 6 เดือนก็เริ่มขายละ ข่าที่ขุดตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าอ่อน ก็จะเป็นข่าที่เราทานกันอยู่โดยทั่วไปนี่แหละครับ เอามานึ่งกับปลานี่แหละ หากขุด 8 เดือนขึ้นไปก็จะถือว่าเป็นข่าแก่ ความอร่อยก็จะน้อยกว่าข่าอ่อน โดยข่า 1 กอก็จะมีปริมาณ 25 ต้น เวลาขุดก็จะเหลือไว้สัก 5 ต้นนะครับ นอกนั้นก็ไว้ให้แตกหน่อแตกกอต่อไปนะครับมีที่มีทางก็ปลูกลองดูนะครับเวลาหมด ขอบคุณนะครับ รักเธอประเทศไทย ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัย จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ